อ่า กรอบ
อันนี้มันแซ่บ
โอ้ยสีแบบงามเลย อันนี้เนื้อเสือนะคะทุกคน
แซ่บ
ติดมันพอหมู
มาจากพี่น้องจ๋ามื้อนี้นางจ๋าจะพาพี่น้องมากินก้อยค่ะ น่ากินมาก ว้า ท่านคนก้อยกัน โคเลโคเลก้อย น่ากิน มีแต่ตอนใหญ่ๆลาบปากมาก
ว่าเสียเขาเลี้ยงแล้วเสียเอาควายมันมาทับไปซื้อนี่ <coughs> ว้าว จะเสียบแท้
จะแซ่บ
โอ้ยจ้า ผู้ใดเห็น ผู้ใดเห็น
ป้า
โอ้ เสียบบ่เนาะ
เอา เบียร์เป็นคนทานเนาะ
ตัวลมหนาวเนาะพี่น้องเนาะ
เอาปากคือสีแท้ อุ้ยปากคือสีแท้ไปเติมลิปแบบว่า
เลือด
ไปเติมรีบแม่ บ่ได้เด้อนี่จะไปหยังมา
ฮะยังคนเดียว
บ่
ไปทาลิป
<laughs> สวัสดีครับ
มาพอกันอีกแล้วค่ะ กับหนุ่ยกับเบียร์กับน้องจ๋าค่ะ พี่น้องค่ะ บรรยากาศโต้ลมหนาวยามแรงนะคะ
ทำสวน ทำสวนข้างบ้าน ข้างล่างครับ ทำสวนกัน
เฮ็ดสวนใหม่ค่ะ
ย่ายหลานน้องว่าอยู่กับไปซอยกัน
เฮ็ดผักใหม่ มาค่ะพี่น้องคะแซ่บๆด้วยกันค่ะมื้อนี้เฮาได้ลาบเลือดเนาะเลือดลาบเลือดหรือก้อย
มา หลับเลือดหลับเลือดก้อยก็ได้ได้เบิด
บ่
ลาบเลือดกับลาบปาก
มือหลับปาก
ไปลูกอะจัดเลย
ตัด
โอ
อ่ะห้อง้ท้องเดี๋ยวมันสิ
ได้บักลิ้นใหม่มากค่ะ อู้ยนึกว่าสีเหี่ยวคือ
หำโอ้โห
<laughs> บ่ได้บอกเด้อ
อะไรครับ
<laughs> กรอบๆเลยค่ะพี่น้องค่ะ
อืม
แหม
ปูแซ่บ
ซิมเบิ่งกรอบ
ร้อน
หรือว่าพริกกระเทียมมา
กรอบ
จิ้มฮอดเลือด
ครับ อันนี้มันแซ่บ
อืม
สมเนื้อ
ไปซื้อแล้วครับ
โอ้ยสีแบบงามเลย อันนี้เนื้อเสือนะคะทุกคน
ยืมนะยืมมา มันต้องเข้ากันนะ
ลาบ
เอ้า
อืม
แก้บ่
บอกเลย
มันคือ เอามาแก้
ลุงเฮ็ดบ่เป็น อืม
สมเนื้อจ้ะ จับลูก
ใช่ครับ
สมให้ดีเนาะ เอาไปในตู้เย็น มันผสมแห้ง
สับไร
I love you
เรือน้ำมาบ่
บ่เป็นหยังลุงซดเลือดเอา
สดเลือดสดก็ไม่ได้
น้ำมาเลยมา
ไม่แล้วสด
ได้บ้านนี่
ไม่ได้
มันตายเลย พี่น้องที่กินบัก พี่น้องที่กินบักลิ้นฟ้าบ่ได้
ยังไม่
เสียงเปลี่ยน พี่น้องที่กินบักลิ้นฟ้าบ่ค่อยได้ผมแนะนำให้ไปเผา หรือลวกก่อน ฤทธิ์ขมจะลดลง มันจะออกไปน้ำหนามต้ม เอาไปเผานะครับพี่น้อง
จับเหรอ บ่ขมเนอะ บักลิ้นฟ้าพันธุ์ใด
เลือดตัวพัน โอ้ยลืมบอกพริกมาตายแล้ว ผู้จัดจาน
กัดบักลิ้นฟ้า เผ็ดกว่าพริกอีก ของแซ่บของนัว จ้างตัวไหนวะ ลมเย็นสบายนะ กินเขาแล้วฮะก็สิออกไปขายของ
แม่น
มีลูกค้าที่น่ารักท่าเราอยู่
หาเงินซื้องัวให้ปูก่อน ซื้อควาย
งูปลา
มันอยากเลี้ยง
งูปลา มันเสือคู่หนึ่ง ตอนนี้เกือบ10 ตัวละ
โอ้
สำคัญไร
เนาะ
แซ่บ
ติดมันพร้อมโอ้โห แบบ ข้าว
ครับ
วัน
เอาเลย เป็นยังไงคือบ่ขม
ว่าขมนี่วะ บอกบ่เชื่อ
ตัวเพิ่น เดี๋ยวตัวเพิ่น
ฮะ
เดี๋ยวตัวเพิ่น
<laughs>
ถือดาน้ำก้นเนี่ย
หืม แต่เนื้อแซ่บแห้งมัน อืม เนื้อติดมันเนาะ
โอ้เผ็ดเป็นมาเผ็ดล่ะ
หืม
เดี๋ยวหัวมันเผ็ดจังไรเถอะกินล่ะไม่มาเผ็ดล่ะ
เผ็ดเผ็ดนังวะ
เผ็ดแล้ว
เผ็ดแห้ง
เหมือนพริกเลย ใส่เบิดเอา
เพิ่นนี่บ่ปั่นเขาเลย
หยังหยัง นี่ค่ะ
หืม อืม เป็น
ตายแล้วมัน <laughs> กูได้เทือสายยางเอาหน้าไม่มาเบียแน่นอน
จำพ่อกับแม่วะอย่าเฮ็ดจักเทื่อจังบ่เขาบ่มีน้ำ เนาะ อีหลี บ่หม่มความอันผู้เฒ่าว่าอีหลีเดะ
มื้อนี้มานั่งกินลาบกินก้อย เอาบรรยากาศหลังไอ้ เห็นพ่อแม่เฮ็ดสวนนะพี่น้องถามว่าเฮ็ดบ่ผมเฮ็ดคือกัน ยามเพิ่นบ่หดผมก็หดแต่ว่าตื่นมาทันเพิ่นจังซี่ดอก เพิ่นมาเฮ็ดก่อน เช้าแลง
อืม
อันนี้หมกแตงเพชรเลยเนี่ย เรียกบุรินฟ้าหนอก
แซ่บ
กลับมา เจ้าครับ คนเห็นเสียบก็
น้ำไม่อยากมารู้ว่าเนื้อมันแบบละลายไป
แม่น
มันบ่เฒ่าเนาะ มันเฒ่ามันก็สิหยาบต่อ
มันพอดอก
คนเฮ็ดก็บ่ คนเฮ็ดก็บ่เฒ่า มันเฒ่ามันสิหยาบเนาะจ้ะ อันพันพอดีเฮ็ดบางทีนะคันบ่หยาบเปิ้นโลด
ตา
ก็ยายแหละก็ยายแหละสองคนนั่นคันบ่หยาบเนาะ แล้วย้อนข่อยเฮ็ดซื่อๆอีหลี
รู้สึกว่าเป็นคัก
เติมนึง เนาะพี่น้อง บ่มีไผบ่ยองเจ้าของดอก ปลาเผ็ด เผ็ดบริฟ้า
มันเป็นหยังโพด
โอ้ย
เนาะ
หาเว้าให้ตากับยาย
บ่ได้เว้า
ตาจะบอกยาย นางก็อุตส่าห์ยังตายังสวยตาก็ยังหนุ่มยังหล่ออยู่
มื้อนั้นคือบ่บอกซั่น
เขายังจีบกันอยู่เลย เขาบ่ได้เฒ่าเลย
แม่น
จานนี่เสื้อบ่ได้ดอก จังหน่อยอยู่เป็น
อ๋อ อีหลี
<laughs>
อืม
จับเนาะ
ว่าจะ พอละ กินน้ำเบิดหน่อย
ฮะ
นั่งเล่นนั่งหัวอยู่เจ้าล่ะ
โห สัตว์เรามานั่งเล่นนั่งหัวอยู่
อืม เสียดาย อืมอืม
เอาละ กินทำอิ่มน่ะ หนังบ่มี <laughs>
อืม
เนื้อเป็ดกระขาด
อืม
ปลาพริกกระขาดกระเทียมกระขาด
เอาละค่ะพี่น้องคะสำหรับมื้อนี้เนาะค่ะขอบคุณพี่น้องค่ะที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังแล้วก็กราบขอโทษขออภัยคนที่บ่กินดิบบ่กินเนื้อนำเด้อค่ะพี่น้องค่ะสำหรับมื้อนี้เอาบรรยากาศตอนแลงเด้อค่ะก้อยออกไปขายของเนาะค่ะเอามาฝากพี่น้องค่ะ พ่อแม่ก็เฮ็ดสวนเฮ็ด ผักเนาะค่ะพี่น้องค่ะสำหรับมื้อนี้เราสามคนขอตัวลาไปก่อนเด้อค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดี
สวัสดีครับ